สวัสดีครับ ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ BangGa BangGa Korea วันนี้เราจะมาเรียนรู้วลีภาษาเกาหลีที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันระดับ หนึ่งถึงห้า มาเริ่มกันเลยครับ ค่ะ โกมาโวโย โกมาโวโย ขอบคุณครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ โกมาโวโย เมียนแฮโย มีแอนฮีโย ขอโทษครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ เมียนแฮโย ซาลังแฮโย ซาแรงฮีโย ฉันรักคุณทวนตามผมนะครับ ค่ะ ซาลังแฮโย ชาแฮโย จุกฮาแฮโย ยินดีด้วยครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ชาแฮโย จะไล่โซโย แจวแฮเอสเอสอีโอโย ทำได้ดีครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ จะไล่โซโย แอนยองฮาซิล แอนนยองฮาเซโย สวัสดีครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ แอนยองฮาซิล บังกะโวโย แบนกาโวโย ยินดีที่ได้รู้จักครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ บังกะโวโย อีโอมาเยโย อีโอแอลมาเยโย ราคาเท่าไหร่ครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ อีโอมาเยโย อาลาโซโย อาร์ เอส เอส อี โอ โย เข้าใจแล้วครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ อาลาโซโย มาซิโซโย มาซิเอสเอสอีโอโย อร่อยครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ มาซิโซโย โอลาเอ็นมานิโย โอแลนแมนไออีโย ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ โอลาเอ็นมานิโย โจซิมฮาซิล โจซิมฮาเซโย ระวังด้วยครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ โจซิมฮาซิล โนซิกาโจฮาโย นาวเอสซี่กาโจเอโย อากาศดีนะครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ โนซิกาโจฮาโย ไอลูมี่ เอ็ม ดับเบิลยู โอเยโย ไอริอัม ไอ เอ็ม ดับเบิลยู โอเยโย คุณชื่ออะไรครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ไอลูมี่ เอ็ม ดับเบิลยู โอเยโย จำซิมันโย แจมซิแมนโย กรุณารอสักครู่ครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ จำซิมันโย ซิลแยบนิดา ซิลไลแฮมนีดา ขอโทษครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ซิลแยบนิดา ไมอีออสซิเยโย มายอดซิเยโย ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ไมอีออสซิเยโย แมนาซอบังคับเซอุปนิดา แมนาเอสอีโอแบนแกปเซียมนีดา ยินดีที่ได้พบคุณครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ แมนาซอบังคับเซอุปนิดา จออึนแสงขาชิเอโย โจอึนแสงแก๊กไออีโย เป็นความคิดที่ดีครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ จออึนแสงขาชิเอโย ไอซังแฮนิว ไอแซงฮาเนโย แปลกจังครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ไอซังแฮนิว ดูมี่แอนวโย ดูอุมไอแอนดีดับเบิลยูเอโย ไม่ช่วยเลยครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ดูมี่แอนวโย อี โอ ซี โอ โอ ซโย อี โอ เอส อี โอ โอ เซโย เชิญเข้ามาครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ อี โอ ซี โอ โอ ซโย เจล อี โอ ไลโอโย เจล อี โอ อุนลยอโย เข้ากันได้ดีครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ เจล อี โอ ไลโอโย ยอนลากาวเกโย ยอนรักเฮาเกโย จะติดต่อกลับครับ ค่ะ ทวนตามผมนะครับ ค่ะ ยอนลากาวเกโย หวังว่า ยี่สิบห้า วลีเหล่านี้จะช่วยคุณในชีวิตประจำวันได้ครับ ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้วลีภาษาเกาหลีเพิ่มเติม ขอบคุณที่ร่วมเรียนกับ BangGa BangGa Korea แล้วพบกันใหม่ครับ ค่ะ